เด็กๆคะสำหรับอ่านกันเถอะ คาบที่แล้วคุณครูโบให้เด็กๆอ่านหนังสือกอไก่จนถึงตัวอะไรนะไหนลองทบทวนก่อนนะคะกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้าง ฝา งองูใจกล้าจอจานใช้ดี เราอ่านกันจนถึงจอจานใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาต่อกันอีกนะคะ เด็กๆพูดตามครูโบเลยชอชิงตีดัง พูดตามนะคะชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามทีชอกระเชอคู่กัน ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆออกเสียงด้านล่างนะคะเสียงแต่ละเสียงของพยัญชนะมันจะออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ บางเสียงก็คล้ายกันดูตัวแรกที่ครูโบขีดเส้นใต้ ตัวนี้คือชอชิงพูดตามนะคะชออ่านว่าชอชออ่านว่าชอ ตัวต่อไปชออ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอ ตัวต่อไปซอโซ่อ่านว่าซอ เด็กๆพูดตามนะคะและอีกตัวหนึ่งชอเชออ่านว่าชอเห็นไหมชอกระเชอก็อ่านว่าชอเหมือนกันนะคะเสียงมันจะคล้ายกัน ทีนี้หน้าถัดไปเลย ตัวต่อไปเด็กๆพูดตามครูเหมือนเดิมนะคะยอผู้หญิงโสภา ดอชดาสวมพรัน เคยเห็นไหมคะดอชดานี่เราใช้สวมที่ไหนคะเด็กๆสวมบนศีรษะใช่ไหมคะต่อไปตอประตักหุนหัน ถอฐานเข้ามารอง เก่งมากค่ะเด็กๆทีนี้เรามาอ่านออกเสียงให้ถูกต้องกันอีกนะคะ ดูที่ครูโบจุดตัวแรกเลยยอผู้หญิงอ่านว่ายอดอชดาอ่านว่าดอ ตอประตักอ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ เด็กๆพูดตามครูโบไปเรื่อยๆนะคะ เปิดหน้าถัดไป พูดตามเหมือนเดิมนะคะทอนางมนโทหน้าขาวสวยไหมคะ ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ทอผู้เฒ่านี่เป็นใครคะถือไม้เท้านี้ก็แสดงว่าเป็นคนแก่ใช่ไหมคะนอเนนไม่มอง เด็กๆรู้ไหมคะ เนนกับพระแตกต่างกันอย่างไร พระก็คือ ผู้ใหญ่ที่บวช เราเรียกว่าพระแต่ถ้าเนนก็คือเด็ก ที่ยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็ได้รับการบวชเราเรียกว่าเนนหรือว่าสามเณรนะคะ นอเนนไม่มอง พูดตามเหมือนเดิมนะคะดอเด็กต้องนิมนต์ แล้วมาอ่าน ออกเสียงด้านล่างเหมือนเดิม ทอนางมนโทอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ ออกเสียงทอเหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปนอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ หน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ตอเต่า หลังตุงเด็กๆพูดตามครูโบด้วยนะคะตอเต่าหลังตุง ตอเต่านี้มันจะมีอะไรอยู่ข้างบนคะมันจะมีกระดองแข็งมากเลยใช้เป็น เกราะป้องกันไม่ให้ศัตรูมาทำร้ายนะคะ แล้วเต่าเนี่ยหัวมันก็จะพลุบพลุบโผล่โผล่อยู่ในกระดองได้ด้วย เอาพูดตามตอเต่าหลังตุง ตอเต่านี้เป็นทั้งสัตว์ ครึ่งบกและสัตว์ครึ่งน้ำนะคะอยู่บนน้ำก็ได้อยู่บนบกอยู่ในน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ ไม่ตายนะคะ ตอเต่านี้ออกลูกเป็นอะไรคะ ออกลูกเป็น ไข่นะคะ ตัวต่อไปถอถุงแบกขน มีถุงเยอะแยะเลยถุงนี้เราใช้หิ้วใส่ของใช่ไหมคะตัวต่อไปทอทหารอดทน ทอทหารประเทศไทยเราเนี่ยขาดบุคคลคนนี้ไม่ได้เลยนะคะก็คือทหารนั่นเองเด็กผู้ชายทุกคนเมื่อโตไปจะได้รับการเกณฑ์ทหารแล้วก็จะไป ปกป้องชาติ พิทักษ์ชาติบ้านเมือง ไม่ให้ศัตรูมาทำร้ายนะคะทอทหารอดทน เห็นไหมคะ ต้องอดทน ตัวต่อไป ทอธงคนนิยม ทอธงนี้จะเจอที่ไหนคะ เด็กๆจะเจอที่ไหน อยู่ในโรงเรียนใช่ไหมคะ ทอธงนี้ มีกี่สีไหนลองนับสิ 1 2 3 ธงมี3สีและมี5แถบนะคะเด็กๆต่อไปเรามาอ่านออกเสียงกันนะคะ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ถอกับทอไม่เหมือนกันนะคะ ทอธงอ่านว่าทอ อันนี้ออกเสียงเหมือนกัน วันนี้เราฝึกอ่านตั้งแต่กอไก่จนถึงตัวทอธงนะคะ เด็กๆพยายามฝึกอ่านกับผู้ปกครองแล้วก็จำไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ